ไอ้รอบที่ใดนี่ รอบที่ 3 นี่เนาะ
แม่นครับ
รอบที่ 3
ไปเลยไป ไป พูด เจ้าของรถเพิ่นนำเองเลยบัดนี้ รอบ 3 รอบ 3 มาฟังอาการกันเบิ่ง มันจะเป็นยังไง บ่ผ่านก็ลื้อๆๆ ซั่นแหละ
ครับ จับจุดบั้งไฟเนาะ
<laughs> สร้างนี่ปากเป้าเด้อ สร้างนี่ย่อม
ซึ่งพอมั่งเขาตั้งมาของเขาเองมัน เพราะว่ามันเครื่องมันเดือดแล้วมันบ่อยู่ตัวเด้ เขาต้องหามันไหม ตอนยกมันบ่ได้ตั้งมาของใหม่เลย
เอาเลย
เลย แจ็คน้ำมันไหม
มาแล้ว
ควันไม่มี ควันไม่มีแล้วเด้อ ว่า
โอเค
ปิดก่อน ปิดก่อน
โอเคแล้วล่ะปะ โอ้ย ฝุ่งเลยเกิน
น้ำมัน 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 น้ำมันกระเด็น
เป็นไงตอนนี้
บ่ต้องห่วง จัดไปเรียบร้อย
อ่ะ โจ้เจี๊ยบก็ยัง
แน่ <laughs> สาธุแกว่า
ไม่ต้องใช้ตำรา ตำรา
บ่ตำราเลยนี่
ไม่ต้องตาม
ใส่ตำราสูตรเลย โบราณผีบอกเนาะ
เอ้ย
ไอ้กุญแจนั่นนั่นนั่น
มันก็อยู่กับมึงอะ
คันซุ่มทอยดี ซุ่มนี่ใส่กำลังลอกอีกระบบอีก
กูมีแค่สองตัวแค่นั้น
เดี๋ยวกันหน่อยตายห่าเถอะ
น้ำมันมันกระเด็นเยอะ
อยู่กับกูหมดอะไรกันอะไร น็อตเติด ยอม
เร่งเครื่องเดียวบ่โหลดเลย
ฮะ
ไว้
แม่นบ่
บ่โหลดเลย บ่โหลดครับ เพราะว่าอันนี้บ่ทันได้ขันดีๆ ว่าขันดีๆ เต็มที่โอ้ย
เดี๋ยว
จุดจ้า
เดี๋ยวให้
ท่อยังใส่ไม่ครบนะเนี่ย
นี่
เฮ้ย อย่ามาบอกแห้งแล้วมันฟุ้งใส่ข่อย ข่อยบ่บอกไอ้ปิดแล้วสิบ่ตายห่าบ่เนี่ย
เอาเรื่องของมึงแล้ว
โอ้ จะตีหูตายแล้ว ทำไมลูกพี่ตีตายเลยเนี่ย
ฮะ
ควันหายแล้ว
ครับผม
ควันไม่มีดำเลยไหม
ไม่มีเลย
ควันไม่มีเลย
เป็นไง สุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้ว ทีมงานโกกัก
ทีมงานโกกัก
เฮ้ย เฮ้ย
ขาดอะไร ท่อข้าม
แปดหัวฉีด น้ำมันกลับทำไมไม่ใส่
เออ ใช่ นี่
แล้วบอกให้ขันเลยไม่ยากเลย
นี่ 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 นี่
ขันก้อนข่อยอีก
นี่ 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 วางอยู่นี่เลย อ้าว มันเป็นไปได้ยังไง
เจ้ากวนข่อยไปเนี่ย
ไม่ได้กวน
เนี่ย นี่ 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 ขนาดยังใส่บ่ครบไม่ดีไป
โอ้นะครับนี่
นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่นะ
เบิ่งเอาเลยครับ ทีมงานโกกาครับ
ป้าตัว คือแน่นอนแต่ว่า
แน่นอนไหมครับท่านผู้ชม
น้ำมันไหลกลับมาใส่ติดเครื่องเฉยนะ
ติดได้ยังไงครับ
ติดได้ยังไงวะ ทั่ว
มั่ว
มึงนั่นแหละ
โอ้
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ลืมไหม เอาเนื้อ
เอา นี่ยังสิใส่ถ้อยดีเสยนะ
ไว้แต่ทำเนื้อนะ
ยังสิ เออ
ถ้าต่อยดีก็ตัวบอกอันนั้นอุติ
นี่มึงอยู่ย่างจังเลย
ปวดมั่วใช่ไหม
ติดได้ไงนี่ ฮะ คน เดี๋ยว อันนี้ปะ
ใจเย็น
ทีมงานของทีมงานเสียตากับทีมงานของไอ้อันนี้ บ่ใส่ก็บ่หยังได้ล่ะ
โซล่าลงแข้ง
แล้วว่าหันเขาบ่ทหารเขาบ่ใส่ยังไดเนาะ
ครับแต่ว่ามันกันนั่นอยู่
แป๊บเดียวไม่มีปัญหา
เอ้ย
ขนาดบ่ใส่มันไหลกลับได้นี่
เอาใส่เอาขึ้นเอาขึ้นดู
โอ้
โอ้ยเอียนะเมื่อยเป็นเด้อ
กูบ่มีไอ้เต้มาคุย
บ่
บ่มีบ่ติ
เมื่อยเหรอ
เฮ็ดนำกันอยู่เบิดมื้ออยู่
ตายบอกแล้วกูขันมันมือมันเป็นอะไร ขันแต่ละตัวสองตัวบอกแต่กูขันเลย
เฮ็ดตัวสองตัวที่นี่เนาะอาเตเทียเทละ10เนาะ
เฮ้ยไม่อยากว่าเลย
อาการกำลังสิกลับขึ้นมา 100% แล้ว
12 13
เดี๋ยวประกอบ
นั่น 13
ไปน้ำมันไหลกลับ
ตัวนี้ 12เอ้ยตัวนี้
แล้วอันนี้เฮ็ด
นี่คู่นี้12
อย่างวะ
กูมองน็อตก็รู้แล้ว
มองก็มองไป ก็ตายเฮียตีคุ้มตาแล้วสิ กินง่ายเอ้าปวดปวดให้มาแล้วพันแม่เราไป พันแล้วล่ะพันเต็มที่แล้ว
ปิด
วะ
เอาแต่ดามบอกลูกบอกบ่ใส่ก็ได้ติ
เอาแต่บ่เซน แล้วมันกลับกับว่าแห้งเราแห้งเลยเราเงินตัวแตกเลย
เอ้ยยางหลุดยางหลุดยางหลุด
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ปีนตัว เออ
น้ำมันไหลกลับบ่ใส่ติดเสยติ
ปีนพ่อแห้งพ่อหมดแล้ว
นี่เนี่ยพ่อแห้งพร้อมนี่
พ่อบ่ควรพ่อ
จวดอีกต่างหาก
มั่วอีหลี นี่ละทีมงานผีบอก
ผีบอกเลยต้องกู
ตรงกูนี่บอกติ
กูนี่ละบอก
เฮ้ยยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาเอาขึ้นมาก็กินไว้กับมือบ่ล้างมีแต่นั่นเนาะ
ทีมงาน บ่แล้วบ่ลงมื้อนี้ แล้วแต่แล้ว
ก็บ่จำป้อนเอา
โอ้ยข่อยบ่ได้คือกันข่อยจำกินข่อย
โอ้ยกินโลดบ่ได้เงินได้งอได้น้ำอะไรได้ขอนะ
อืม
กินโลด คนละท้องคนละใส่หรอก
มันเหลือแต่ของผู้ใดแล้วของไผของมันเนาะมันบ่ล่ะ
มือ
เลยซ่อนเลย
มีแต่มันปั้นเข้าปากก็ทุกอย่างซึมท่านแหละ
กินไป พูดได้แล้วพอเขาจะกินสบายใจอาบน้ำช่วยพุ่น ทุ่งสาสะอาดตัว
แม่น แม่นแนวที่แซ่บเนาะ
โอ้
เฮ็ดแล้ว
กินแบบโซกปรกโซโครกบ่เอา
เฮ็ดแล้วไปนั่งกินแซ่บๆมื้อขึ้นแล้ว
โซกิไรโซความโซโครกนี่กินแบบโซโครกบ่เอา
เอา
โซกิไรก็ มีหนาไม่ตายดอกพ่อเห็นหุงอยู่
หลุดหลุด
อืม
เขาไล่
มันบ่ายหลายคนละไปเดี๋ยวยังว่ามันหลุดหน้าหลุดหลังน่ะ
บ่เห็นเขาไล่เป็นเส้นเพิ่นเด้
เอาละ
เห็นดอกว่า
นั่นออกอีกแล้ว มันไม่ของไม่
มันจะเก่าแล้ว
อืม
มันเห็ดหลายคนแล้วเนี่ยมันนุ่งหน้านุ่งหลัง
โอ้มันก็ยกหลายเที่ยอะไรกันเลยมันก็ซ้ำให้ก็เอียงเอารถ เดินหน้าเดินหน้า
จบแท้นะเดี๋ยว
แม่นครับผมว่าบ่
ปิดแล้วปิดเลยบานปิดแล้วปิดเลยบานนี่
เสียงห้องฮอดหน้าไฟเพิ่นนะ
<laughs> เดี๋ยวมันห้องดิ
ได้ยินเบิดนั่นแหละ
ตัว
ลูกค้ามาซื้อของเลยเรียนแหลกเงินให้เมียแล้ว
ลูกน้องซื้อเราคือเก่า โอ้ยบ่ไหวเฮีย
ฟังเขาบอก
ไม่ได้เอาเปรียบกูเลี้ยงมึงมาเยอะ
โอ้แต่
ขอกูมั่งเถอะ
กินไรไปได้งานแล้วหมดทุกอย่างเลย
กินได้ประเด็นว่า
เอา
เบิกไปเงินเบิกไป
ยัง
บ่เบิกเด้อ
ว่าแม่นดอกไอ้ลูกพี่ตังดีตะคุยอยู่ตัว
ยกไปเบิด
อย่าพูดจาลามกออก YouTube อยู่
นั่นแหละผู้สาวเขายังมัก
อืม
โธ่ทุกมื้อนี้ สั่นบ่พอยังไปตัดออกอีกกระโปรงอะนะ
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ยสาววิไลแต่ไปถ้าข่อยเรียนหนังสือน่ะตุ้มม่องครับ
อืม
เรื่องของมึง
อันนี้ไปซื้อมาจากร้านสั่นบ่พอครับไปตัดไหมโอ้ยอย่าบอกข้างไรเถอะมันประกอบ โอ้ย
ให้มีส่วนร่วมน้ำหมู่แหน่มีความยกความดีนำแหน่ต่อสายไฟอยู่เนาะ
ว่าเอาความดีแบบจอมความว่า
เอา
ต้องเอาการเอาใจ
เอาใจ
เพราะผมมีตังค์ให้ด้วยใจ
เออ
มันบ่ให้จักบาทข่อยก็ดีใจ ว่าข่อยได้เฮ็ด
บ่คนขี้มักย่องแต่ว่าย่องน้อยก็ดีเนาะ
อย่างนี้จังไง
<laughs> บ่ได้ขี้มักย่องแต่ว่าย่องน้อยก็ดี เดือนใดเนี่ย
เจ้าจะคือป่าก็หมายถึงว่าเฮ็ดคนเสียหักนี่มันอยู่สุขใจเด้
แม่น พอใจในสิ่งที่เราทำคือเราทำให้พอใจนี่คือมันมีความสุขเด้อันนี้ใส่ปลา
ไม่บ่ปะนุ่มเจ้าวะ
ฮะ
หามือดีดู
ปลาเนี่ยมันเหลือบ่
แล้วคนเดียวหักมีความสุขนี่ได้ไหนสุขของหาเฮาหรอ
เดี๋ยวตี
บ่
หาหยัง
มันเรียกตัวนึงครับ
น็อต
ครับ
บ้าออกมามันครบอยู่ไหมให้ดี
โอ้เสียงหลี
เบ้ยบ่ได้บายน้ำเด้อ
บ่แม่นว่าน็อตตัวนี้มันอยากเป็นจังซี่ล่ะตัวเดียวตัวเดียวจังได๋ก็ตัวเดียวนี่แหละ
เป็นผู้สี่เนี่ยซื่อๆได้เป็นผู้บอกเนี่ยได้บ่หาเห็นบ่เห็นนั่นบ่ได้เสียงเด้ ยิ่งยาวยิ่งยาวเล่นบ่มื้อนี้
ไม่ได้หยุดเลย
บ่ได้หยุด
ไม่หยุด
เรียบร้อยเด้อ รอชมกัน เบิ่งพลัง
ไอ้ตัววัดนี่ของป๋าปะ
แม่ไม่นี่ของผม
เอาของป๋าเลย
อยู่นี่แหละ
โอเคโอเคไป บ่มี
สู่จนคำมับเรียบร้อย
ไปไป ไปส่งมันปะ
ไม่รู้
คนลงไปเบิดแล้ว
ขนลงไปหมดแล้ว
ทางปิดประตูเบิดแล้วอยู่ คนขับยังไม่ขึ้นรถเด้อ
เลย
ไปจวดเร่งเต็มที่เลย
อย่าเพิ่งเต็มที่ลูกใหม่แหวนใหม่อยู่
เอาครึ่งเดียวอ่ะ
เอาครึ่งหนึ่ง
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 โอ้ยมันบ่ได้ครึ่งเสี้ยวเลย
จวดตึม
ตึมเลย
ควันเงียบ ไม่มีควันเลย เยี่ยม
เอาลอง
ยาวเลย เร่งหน่อย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดับ เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่
ดับก่อน ดับก่อน เสียงอะไร เสียงท่อหลุดดิ โอ้ ก็ว่าอยู่
เอ้ย
เอาอะไร
ไขควง
แบนบอมันนั่นไม่แบนนั่นนะ ว่าถ้าเอาเบอร์ 10 เออ เบอร์ 7 ก็ได้
เบอร์ 7 ก็ได้
มันเป็นปลอกรัดดิ
ครับ
ก็เฮ็ดอะไรเนี่ย ก็สิคันเนี่ย ก็จะบอกกับเฮ็ดอันอื่นเนาะ
ว่าอยู่มันดังปึ้งตรงยัง ท่ออะไร
มันดันออกเล่นบ่
ท่อไอ้เทอร์โบไง
เทอร์โบครับ อันนี้
ท่อเทอร์โบ
แรงดันเนี่ย
ไปใส่ล่ะ ไขควง
กำลังหาอยู่
เฮ็ดหยังบ่ทันแล้ว บอกตั้งเขาขามช็อตกันเป็นสั่นละ
เบอร์ 8 ก็ได้ ไขควงก็ได้
เบอร์ 7 เบอร์ 7
ประแจเบอร์ 7 เด้อ กับไขควง
ไขควงแบน ปลาของเจ้า โอ้โห ข่อยมีตุ่มยาวอะไร เอามาเลย อ่อนบ่แข็งบ่แข็ง สูบแม่งหน้าหยังบุ คัน คันออก ออก ออก คัน คัน เขาจะขอคันสองตัว เขาคันเหมือนคัน โอ้โหเลย
บ่ทันสิว่าลูกพี่บ่เนาะ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 บ่ทันโดน
แม่นบ่ป่า ว่าแต่สิเป็นหัวหน้าได้บ่เนาะ
บอกเลย หัวหน้ามึงบ่ได้กินต้มไก่บ้านมึงตาย กูสิหยิบคอตายแม่เมียเลย
ก็สิจ้องกินคักแต่ว่า เบอร์ 8 เบอร์ 8
มึงอยากเหรอวะ บ่ทันโดน เฮ้ย เฮ้ย จะเขาสิไปหาหยัง
อ่ะ ปลาแล้วกันนี่แหละ เขาไปส้มข้างล่างเขาวันนี้ อยู่ข้างบนไม่ได้ ให้ปลาแล้วนั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ เออ ปลานั่งเฝ้าอยู่นี่เด้อ
จวด จวดพอ
จวด จวด
อ้าว บัดนี้เอา หมดแล้วเจ้า หมดความหมดสุขแล้ว
เอาข้างหน้า ติดเลย
ติดเลย เสียงนิ่มอยู่เด้ นะ เร่งจวดเลย จวดเลย แต่ควันขาว ติดควันขาวหน่อยหนึ่ง
เอาเลย
แต่ควันบ่หลายเท่าเก่าเลยพี่น้อง แต่ติดโหลดอยู่นิดๆ ติดโหลดนิดๆ โอ้ ตัวตอนเดิน รองเท้ากูให้หน่อยใช่ป่ะ เดี๋ยวต้องมาดูพรุ่งนี้อีกทีนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาตามดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือมันในเครื่องบ่ร้อนให้ เพราะว่าแหวนมันใหม่ แหวนใหม่ลูกสูบใหม่อยู่ ยังเร่งเต็มที่ยังบ่ได้ เวลาอากาศเป็นจั่งซี้ กะแป๊บน้ำรั่วแล้วกะโปรเกนแรด เปลี่ยนโปรเกนใหม่ เปลี่ยนโปรเกนใหม่แล้วก็มายกฝาเมื่อกี้แล้วมันไล่มาร์กบ่ถืก มันหามาร์กไม่เจอ แต่ติดโหลดนิดนึง ติดโหลดอยู่หน่อยนึง แต่ควันเริ่มหาย ควันหายแล้ว เดินดูดิป๋า เนี่ยมัน เวลาเดินติดโหลด มาดู เดี๋ยวต้องมารอชมพรุ่งนี้อีกทีนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะ กับออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ